โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 1,506 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 80 คน ปัจจุบัน บริหารงานโดยดร.อนุชาเงินแพทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนมาตรฐานสากล และโรงเรียนต้นแบบกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย
โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
โครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ของโรงเรียนอนุบาลด่านช้างนั้น ได้จัดทำขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายของสพฐ.และสำนักงานเขตพื้นที่ ที่มุ่งหวังให้ทุกโรงเรียนที่รับผิดชอบ ได้มีการพัฒนาในด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อสนับสนุน เพื่อเอื้อต่อการเรียนการสอนของนักเรียน ซึ่งตอบสนองกับนโยบายและพันธกิจของโรงเรียนเรา ที่นอกจากที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียนแล้ว ในการสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกประการหนึ่งของโรงเรียน โดยที่จะมุ่งหวังให้โรงเรียนของเรานั้นมีความน่าดู น่าอยู่ และก็น่าเรียน โดยส่งเสริมให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนสืบต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงกรกฎตันติจรุนโรจน์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงณชพรโฉมเชิดค่ะ
วันนี้พวกเราจะพามาชมการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะ
เชิญตามมาเลยค่ะ โรงเรียนอนุบาลด่านช้างเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาที่เกิดจากความพร้อมเพรียงและความร่วมมือจากทุกๆคน
ตั้งแต่ผู้บริหาร คุณครู นักเรียน บุคลากรทุกคน รวมถึงคนในชุมชน ท้องถิ่น ในการขับเคลื่อนเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตามแนวทางสิ่งแวดล้อมศึกษาค่ะ
ที่สำคัญที่สุดทุกคนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติอย่างแท้จริงค่ะ โดยกิจกรรมที่ทำร่วมกันคือ คุณครูและนักเรียนทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบเป็นของตนเองค่ะ
ซึ่งบริเวณสวนหย่อมนี้นะคะ รับหน้าที่โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/6ค่ะ